รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
สวัสดีค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าเบ่งบานออกดอกผลตามฤดูกาลหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามเวลาของตนเองนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เห็นดอกกระเจียวกำลังบานสวยงามมากเลย ทุ่งแสงตะวันวันนี้จะพาให้ไปรู้จักกับญาติของกระเจียวเรียกว่าต้นอุ้มน้อง ชื่อต้นอุ้มน้องฟังดูแปลก เด็กๆบอกว่าอร่อยด้วย เราจะไปกันที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ไปรู้จักกับต้นอุ้มน้องค่ะ
อาหารกลางวันวันนี้นะครับทำมาจากดอกอุ้มน้องนะครับ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ได้เวลาพักกลางวันของเด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไผ่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์แล้วค่ะ เด็กๆหลายคนเตรียมอาหารมาจากบ้านใส่กล่องใส่ปิ่นโตมารับประทานอาหารร่วมกัน มีกับข้าวมื้อกลางวันที่ทางโรงเรียนจัดไว้ แต่เด็กๆ3คน โก้กล้าเปา เด็กชายสายชนบุญเกต เด็กชายจิรายุทธบุญเกต เด็กชายพงศกรทับทิม มีอาหารพิเศษที่แสนอร่อยมาแบ่งปันเพื่อนๆและน้องๆค่ะ
อาหารกลางวันวันนี้นะครับทำมาจากดอกอุ้มน้องนะครับเนี่ยครับลักษณะ เมนูก็จะมีเป็นลวกอุ้มน้องหมกอุ้มน้องแล้วก็อันนี้เป็นผัดอุ้มน้องครับ
อาหารที่ทำจากดอกไม้น่ากินจังเลยนะคะแถมมีชื่ออันแสนแปลกว่าอุ้มน้อง
ต้นอุ้มน้องเราจะเอามาจากในป่ากันครับเอามาปลูกในบ้านเรากินดอกมันครับก็แล้วแต่เขาจะอนุรักษ์ไว้ครับแต่คนส่วนใหญ่ที่ล่องดูเขาจะอนุรักษ์ไว้เราจะมาทำอาหารนะครับอย่างเช่นหมกนี่ก็จะมีรสชาติที่อร่อยแตกต่างกันครับ
เดี๋ยวตามเด็กๆไปดูกันค่ะว่าต้นอุ้มน้องมีหน้าตาอย่างไรและทำไมถึงชื่ออุ้มน้อง
ถ้าอยากเห็นดอกอุ้มน้องนะครับตามผมมาเลยครับที่ป่าภูมิรักษ์ที่ล่องดูครับ
เด็กๆพามาที่ป่าชุมชนบ้านร่องดู่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ป่าแห่งนี้ เด็กๆมาเที่ยวเล่นบ่อยจนชำนาญทาง ป่ามีประโยชน์เป็นที่พึ่งพาอาศัยของชาวบ้านได้หลายอย่างรวมทั้งมีต้นอุ้มน้อง
ป่าตรงนี้ก็คือป่าภูมิรักษ์ที่ชาวบ้านช่วยรักษาไว้ อนุรักษ์โดยไม่ให้ใครบุกรุกเข้ามาในป่าครับให้อยู่แต่ที่ข้างนอก ป่า เอาไว้หาของป่าขายหรือเอาไว้กินครับผักหวานนี่จะเก็บหน้าร้อนครับส่วนอุ้มน้อยเก็บหน้าฝนที่มีฝนชุกๆ
ดอกอุ้มน้องนี่เป็นพืชในป่าครับขึ้นโดยในป่า โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาจะเอาไปปลูกที่บ้านครับเขาจะได้เก็บแบบใกล้ๆครับไม่ต้องมาเดินตามป่า
ชอบอุ้มน้องกระเปาะครับ เพราะว่าอุ้มน้องจะมี รสชาติหวานครับ เปาะก็ มันจะออกหวานเหมือนกันนะครับ อร่อยกว่าครับ เพราะว่า ในตลาดส่วนมากเขาจะใช้สารเคมีแต่ ในธรรมชาติเขาจะ ขึ้นเองครับ
ป่าทุกแห่งถ้าได้รับการอนุรักษ์ดูแลใส่ใจจากชุมชนที่อยู่โดยรอบก็จะมีความอุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งหาอยู่หากินหมุนเวียนไปได้ตลอดปี
นี่ก้านี่ไงเปาะ
เปรียบแล้วก็ดั่งซูเปอร์มาร์เก็ตของชุมชนใครอยากได้ยาสมุนไพร
เอายอดมันไปต้มกินจะเอาไปกินหรือเปล่า
อาหาร ก็เข้ามาใช้ประโยชน์ได้ทุกคนไป
เหนียวส่วนยอดมัน
ไปก็ดี
โก้เจอต้นไม้กินได้ชนิดหนึ่งค่ะ
นี่ต้นเปาะนะครับส่วนยอดมันเราจะเอาไปกินนะครับก็อร่อยครับแล้วแต่บางคนจะชอบครับ
ยุงกัด
ส่วนที่นำไปรับประทานหรือ
กินแล้วไม่เอา
ทำอาหารก็คือตรงนี้ คือเป็นยอดของมันครับเอาไปแกงหรือไปต้มที่น้ำพริกก็ได้ครับ
ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆในป่าเพิ่งได้รับน้ำฝนใหม่ๆผลิดอกออกยอดงดงามค่ะ ดอกสีม่วงๆที่เห็นก็คือดอกเปราะ ส่วนดอกสีเหลืองคล้ายกระเจียวนี้ก็คืออุ้มน้องนั่นเอง บริเวณนี้เป็นดงของต้นอุ้มน้องค่ะเดี๋ยวเด็กๆจะพาไปดูต้นและจะได้รู้กันว่าทำไมถึงชื่ออุ้มน้อง
ไงเจอแล้วต้นอุ้มน้อง ที่เขาเรียกว่าต้นอุ้มน้องนะครับเพราะว่ามัน มีลักษณะเหมือน คนท้องครับป่องจะป่องออกมาภายใน 2-3 วัน มันจะดีดออกมาเป็นดอกครับถ้าหัวอยู่ใต้ดินครับถ้าขึ้นช่วงแรกๆเข้าหน้าฝน จะยังไม่เห็นต้นมันอยู่ข้างบนนี้ครับ จะเห็นแต่หัวมันแล้วมันก็จะออกมาเป็นดอกลักษณะต้นน้อยๆแล้วก็ถ้าได้ฝนตกชุกๆดีมันก็จะออกเป็นอย่างเงี้ยครับแต่ในช่วงหน้าฝนมันจะออกหลายครั้งมากครับ
ที่มาของชื่ออุ้มน้องมาจากลำต้นปองๆที่เหมือนกับคนตั้งท้องนั่นเองเป็นภูมิปัญญาการตั้งชื่อของชาวบ้านโดยสังเกตจากลักษณะเฉพาะตัวของต้นไม้ค่ะ
นี่ครับจะเป็นดอกอุ้มน้องยังไม่ได้ดีดตัวนะครับถ้าเกิดดีดตัวออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับการดีดตัวจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับแบบที่กินอร่อยนะครับจะเป็น แบบ ที่มีดอกออกมาเล็กน้อย ดอกใหญ่ๆนะครับถึงจะอร่อย
เด็กๆตั้งใจว่าจะนำต้นอุ้มน้องกลับไปปลูกที่บ้าน แต่เพื่อรักษาสมดุลของป่าไม่ให้ต้นอุ้มน้องตามธรรมชาติหมดไป เด็กๆบอกว่ามีวิธีการอนุรักษ์ต้นอุ้มน้องที่ชาวบ้านถ่ายทอดกันมาค่ะ
วิธีการที่ เราจะขุดนะครับ เราแซะดินออกให้รอบๆ แล้วเราค่อยเอามีดแทงลงไปแล้วงัดขึ้นมานะครับ งัดขึ้นมาแล้วก็ นำมือไปเด็ดหัวออก แล้วก็เอาหัวที่เราเด็ดลงมาเอานำไปฝังดินไว้ เพื่อให้ต้นมันที่เราขุดขึ้นมาจะได้งอกใหม่นะครับ
นำกลับไปแต่ต้น ส่วนเหง้าฝังไว้ในดินที่เดิม รอให้แตกหน่อขึ้นมาใหม่ วิธีนี้ทำให้ชาวบ้านร่องดู มีต้นอุ้มน้องเต็มป่า แถมยังไปงอกงามที่บ้านได้อีกด้วย ได้ต้นอุ้มน้องมากพอแล้ว เดี๋ยวตามเด็กๆไปปลูก และดูว่าอุ้มน้องนำไปทำอาหารอะไรได้บ้าง สักครู่ค่ะ
ถ้าเกิดเราปลูกอยู่ในบ้านเราก็สามารถเดินมาเอาดอกมันไปกินได้เลยครับ
สนับสนุนโดย Hilux Vigo ยอดประหยัดน้ำมัน แชมป์ยอดขายและคุณภาพอันดับ1 4 ปีซ้อน ใหม่ Being Eye Care มองโลกสดชื่น
ก็วางกันดิเฮ้ยเฮ้ย มึงเถอะมาเนี่ย เออนั่นแหละ
เด็กๆบ้านร่องดูอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ช่วยกันปลูกต้นอุ้มน้อง แม้จะเป็นพืชป่าแต่โก้บอกว่าสามารถนำมาปลูกที่บ้านได้งอกงามดีค่ะ
วิธีปลูกครับขุดหลุมให้ห่างกันประมาณสัก1 ศอกนะครับแล้วก็นำต้นอุ้มน้อง 3-4 ต้นปักลงแล้วก็นำดินกบ พอให้พอดีพอดีครับแล้วจากนั้นก็รดน้ำ
ต้นอุ้มน้องถ้าเกิดนำมาปลูกในบ้านจะมีการดูแลเอาใจใส่มากกว่าอยู่ในป่าครับทำให้ต้น รู้สึกงามกว่าในป่าถ้าเกิดเราปลูกอยู่ในบ้านเราก็สามารถเดินมาเอาดอกมันไปกินได้เลยครับ เวลาปลูกนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีอะไรเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้ต้นงามจนเกินไปแล้วจะไม่มีดอกครับ
น่าสงสัยว่าต้นอุ้มน้องเมื่อลงแปลงและเติบโตแล้วจะมีสภาพหน้าตาอย่างไร บริเวณนี้คุณย่าปลูกต้นอุ้มน้องไว้เยอะเลยค่ะโก้จะเล่าให้ฟัง
เยอะเพราะว่าย่าผมแต่ก่อนเอามาขุดจากในป่ามาปลูกส่วนหนึ่งแล้วก็จากบ้านเพื่อนเขาอีกส่วนครับตอนย่าผมยังเดินไม่ไหวอยู่เขาปลูกไว้จะมัดเอาไปขายตลาดครับแต่เดี๋ยวนี้เอาไว้กินแล้วก็ให้เพื่อนตามบ้านเนี่ยครับ
แล้วต้นอุ้มน้องที่ปลูกในบ้านกับที่ขึ้นเองในป่ามีความแตกต่างกันไหมคะ
มันก็ไม่ต่างอะไรครับ ต้นอุ้มน้องมันจะขึ้นตรงที่ต้นที่มีความชื้นมีร่ม เพราะว่าเราปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆไว้เยอะแล้วครับแล้วก็ปลูก ไปพวกนี้ข้างล่างมันก็จะอยู่ขึ้น งามกว่าในป่าครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยและไม่ได้รดน้ำเลยครับถ้าใส่ปุ๋ยรดน้ำมันจะไม่มีดอกเขาจะมีแต่ต้นได้กินแค่ช่วงฤดูฝนแค่นั้นแหละครับถ้าหมดช่วงฤดูฝนไปต้นอุ้มน้องก็จะตายหมดแล้วครับพอฝนมาใหม่ ต้นอุ้มน้องก็จะงอกขึ้นมาครับ แล้วก็มีดอกอีก
ต้นอุ้มน้องเป็นพืชตระกูลเดียวกับขิงข่าและกระเจียวค่ะลำต้นไม่สูงนักใบมีสีเขียวสดและก็มีความนวล นุ่มมือเมื่อสัมผัสค่ะ เมื่อต้นไหนจะออกดอกลำต้นก็จะป่อง เป็นที่มาของชื่ออุ้มน้อง เมื่อดีดตัวออกมาเป็นช่อเป็นช่วงเวลาที่สวยและอร่อยที่สุดค่ะ
ดอกที่กินได้ครับส่วนมากเขาจะนิยมให้มีดอกเหลืองๆนี้ก่อนครับ ตามจริงมันก็กินได้หมดเลยครับอย่างนี้กินได้ครับแต่ยังไม่นิยมให้นิยมเป็นอย่างนี้ก่อนครับนี่ครับดอกใหญ่ๆนี้ค่ะหรือว่าโตเต็มที่ครับความสวยครับกลีบมันถ้าเรามองดีมันจะเหมือนกับกล้วยไม้นะครับสีมันจะมีสีม่วงสีขาวนี่ครับแล้วก็มีสีเหลืองเป็นกลีบ มันจะสวยครับ
ดอกสวยๆอย่างนี้นำไปทำเป็นอาหารอะไรได้บ้างและต่างจากดอกกระเจียวที่คนรู้จักกันยังไงคะ
อุ้มน้องจะมีกลีบสีเหลืองครับและช่อจะเป็นสีเขียวสดทั้งหมดแต่กระเจียวจะเป็นสีม่วงครับตรงช่วงกลีบตรงนี้แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นสีม่วงเล็กน้อยครับตรงช่อมันแตกต่างกันตรงสีแค่นี้ครับช่อมันจะใหญ่กว่าด้วยครับ รสชาติมันออกจะซ่าๆหวานๆครับจะคล้ายๆกันนะครับอร่อยกว่าดอกกระเจียวครับ มันไม่มีพิษนะครับสามารถกินได้ทุกคนกินได้หมดครับไม่ว่าเด็กเด็กเล็กก็กินได้ครับเอาไปทำเป็นผัดก็ได้หรือว่าเอาไปหมกก็ได้ครับหมกก็คือว่าเอาเนี่ยครับไปตัดตรงนี้ออกแล้วก็หั่นคลุกกับ น้ำพริกปลาร้านะครับแล้วก็ไป ห่อใบตองแล้วก็ไปปิ้งครับ
ตามโก้และเพื่อนๆไปเก็บอุ้มน้องมาทำเมนูแสนอร่อยกันค่ะ
ป่าอุ้มฝนฝนอุ้มน้ำน้ำอุ้มป่า คลองอุ้มปลา ฟ้าอุ้มเมฆหมอกอุ้มภู ดินอุ้มไม้ไม้อุ้มรังรวงนกอยู่ คนอุ้มรักรักอุ้มชูโลกชื่นบาน โอ้เจ้าดอกอุ้มน้อง อุ้มน้องอุ้มนางอุ้มดอกสวยอุ้มดอกหวานอุ้มดอกไว้ อุ้มโอบด้วยรักฟูมฟักด้วยใจ ฟ้าหวานฝนคนหวานฝันอุ้มน้องดอกไม้
หมกอุ้มน้องกับอุ้มน้องผัดหมูเป็นอาหารอร่อยจากดอกอุ้มน้องพืชผักตามฤดูกาล ที่มีให้กินให้ใช้เพราะชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์ สอนให้ลูกหลานรู้คุณค่าความงามและความอร่อยของพืชท้องถิ่นค่ะ เด็กๆบอกว่าอุ้มน้องมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เด็กๆได้อาหารอร่อยจากดอกอุ้มน้องพืชผักตามฤดูกาลที่มีให้กินให้ใช้เพราะชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์สอนให้ลูกหลานรู้คุณค่าความงามและความอร่อยของพืชท้องถิ่น เด็กๆบอกว่าต้นอุ้มน้องมีประโยชน์มากมายหลายอย่างค่ะ
ดีที่ไม่ต้องซื้อหาเองแล้ว หากินได้ยากเลยครับเราปลูกเองรู้ว่าอันไหนมีสารเคมีไม่มีถ้ากินผักพื้นบ้านก็จะไม่มีสารเคมีเพราะเราปลูกเองถ้าคนบ้าน เรานะครับช่วยกันปลูกแล้วก็อนุรักษ์ไว้ขยายพันธุ์ไปเรื่อยอุ้มน้องก็จะไม่สูญพันธุ์ถ้าคนเอาแต่เด็ดอย่างเดียวไม่ช่วยปลูกไม่ขยายพันธุ์มันก็อาจจะสูญพันธุ์ได้ครับ
อุ้มน้องนะครับจะสวยโดยมี ดอกเป็นสีเหลืองออกมาแล้วมี ดอกมันเป็นสีเขียวเป็นกลีบๆซ้อนกันครับ เขาจะนิยมกินผักป่าเพราะว่า มันจะมีความอร่อยกว่าผักในบ้านมันจะมีรสชาติที่ดีกว่าบางคนเขาก็เอาไว้ดูเล่นสวยๆครับบางคนเขาก็กินกันครับแล้วแต่ครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อครับ เพราะว่า เราสามารถนำมาปลูกเองและ ใช้กินได้ครับ
ที่บ้านเราที่มีป่านะครับคนในหมู่บ้านช่วยกันอนุรักษ์ไว้ครับเพื่อเอาไว้ ให้ชาวบ้านได้ไปเก็บของป่ากินกัน
ต้นอุ้มน้องและดอกอุ้มน้องจะเบ่งบานในฤดูฝนนะคะก็คล้ายๆกับดอกกระเจียวนี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นสีเหลืองสวยงามมากและก็แสนอร่อยด้วยถ้าหากว่าเรามีพืชพันธุ์ธัญญาหารอันหลากหลายและช่วยกันรักษารู้จักกินรู้จักใช้เราก็จะพึ่งพาได้ตลอดไปค่ะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อรายการทุ่งแสงตะวันติดต่อเราที่ www.PAYAI.com นะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ